สวัสดีครับผมจ่าโอพาชมวันนี้มาทักทายทุกคนนะครับและตอนนี้ผมพาทุกคนมาอยู่ที่บ้านแม่ส่วยอูอีกแล้วนะครับผมและวันนี้นะครับผมตามสัญญาที่ผมเคยพูดครั้งที่แล้วคลิปที่แล้วที่พาไปดูหลุมหลบภัยนะครับผมและวันนี้ผมมีโอกาสจะพาทุกคนมาดูหลุมหลบภัยอีกหลุมหนึ่งนะครับผมที่อยู่บริเวณตรงนี้นะครับผมและอยู่เยื้องๆกับนี่ครับแปลงสาธิตการเพาะปลูกทางเกษตรของเจ้าหน้าที่ไทยญี่ปุ่นนะครับผมทุกคนโอเคพอจะเห็นภาพแล้วใช่ไหมครับไปไม่รู้ว่าทุกคนเบื่อตรงมุมนี้หรือยังครับและตรงนี้ก็เป็นเส้นทางนะครับผมเส้นทางก็จะเป็นสภาพนี้เลยนะครับผมตั้งแต่ขึ้นมาจากหมู่บ้านห้วยเสือเฒ่าจนถึงตรงนี้แม่ส่วยอูนะครับผมและมีเส้นทางสามารถขึ้นไปต่อจนถึงยอดดอยข้างบนนู้นนะครับผมหรือยอดดอยฝั่งชายแดนไทยพม่าสิงขอนนะครับทุกคนไปเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเชิญทุกคนมาชมไปกับผมไปเดินตามมาครับเวลานี้ก็เป็นช่วงฤดูหนาวนะครับผมอากาศก็กำลังถือว่าดีมากนะครับผมไม่เย็นจนเกินไปนะครับผมเวลานี้แดดร่มลมตกนะครับผมโอเคตามมาครับนี่ก็เป็นเส้นทางเดินลัดเลาะนะครับผมเส้นทางรถเส้นทางเดินเท้านะครับผมใครที่เร่งรีบก็สามารถขับอ้อมตรงนี้ได้เพราะมันสามารถเชื่อมต่อกับเส้นทางเข้าหมู่บ้านอย่างง่ายดายและสะดวกตามมาครับทุกคนระหว่างทางที่เราจะไปดูหลุมหลบภัยนะครับผมก็จะมีสิ่งที่น่าสนใจนู่นเลยครับเรือนเพาะชำกล้าหวายไปทุกคนมาดูครับผม หลายๆคนที่เคยชมคลิปเก่าๆผมนะครับผมก็น่าจะคุ้นเคยและก็รู้จักตรงนี้นะครับผมแต่ส่วนใหญ่ผมดูแล้วไม่ค่อยจะรู้จักตรงนี้โอเคเราไปดูพร้อมกันครับผมนี่ก็เป็นเรือนเพาะชำกล้าหวายนะครับผมนี่ครับ รายละเอียดก็ตามป้ายเลยครับผมจะไม่พูดมากให้ทุกคนอ่านเองเลยนะครับผมนี่ครับ โอเคนะครับอ่านเสร็จแล้วนะครับโอเคตามมาครับนี่ครับ และตรงนี้เลยนะครับผมก็จะเป็นก้าหน่อหวายทุกคนได้ยินเสียงไหมครับนี่ครับตากล้องมา ก้าหน่อหวายครับนี่ครับก้าหน่อหวายนะครับผมโอเค เดี๋ยวผมจะเดินฝั่งนี้นะครับผม นะครับนะ ก้าหน่อหวายนะครับผมเป็นไม้ประเภทเดียวกับพวกไม้ไผ่อะไรประมาณนี้นะครับผมนี่นะครับเป็นตระกูลเดียวกันจะมีหนามคมนะครับผมนี่ครับหน่อหวายครับสามารถกินหน่อได้นะครับผมตามที่ผมบอกหน่อหวายหน่ออ่อนๆนะครับผมมีรสชาติขมนะครับผมสามารถเอาไปแกงนะครับผมแกงเผ็ดแกงใต้อะไรประมาณนี้นะครับผมวัยรุ่นยุค 90 จะไม่ค่อยกินกันเพราะมีรสชาติขมแต่เขาบอกว่าหวานเป็นลมขมเป็นยาโอเคครับทุกคนไปมาชม แปลงสาธิตหวายกันใกล้ๆครับทุกคนนี่ครับ ก็จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดน่าจะเกินพันต้นครับทุกคนนะครับผมดูจากสายตาครับนี่ครับ ก็จะมีเจ้าหน้าที่ป่าไม้ที่นี่นะครับผมคอยดูแลรดน้ำตลอดเวลาเลยนะครับผมนี่นะครับหวายเป็นพืชที่แบบว่าชอบน้ำอยู่นะครับนะแต่ถ้าได้น้ำเยอะเกินไปก็จะเป็นลักษณะนี้ทุกคนนี่เห็นไหมครับก็จะเหี่ยวเหี่ยวนะครับผมอุ้ยน้ำขอคมมากครับผมขนาดแค่ผมสัมผัสเบาๆยังรู้สึกแบบ ได้ถึงความเจ็บปวดนี่ครับ แต่ถ้าแบบไปเหยียบแบบจังๆนะครับทุกคนรับรองร้องไห้งงงงแงแน่นอนทุกคนนะครับนี่ครับ รวมไปถึงตรงโน้นก็จะเป็นหวายทั้งหมดเลยนะครับทุกคนโอเคครับผมนี่ครับ ก็จะให้มาสัมผัสมาชมกันแบบผ่านๆนะครับผมไม่อะไรมากนะครับผมสำหรับแปลงเพาะกล้าหน่อหวายแห่งนี้นะครับผมนะก็มีอยู่ทั่วไปนะครับหน่อหวายนะครับผม หน่อหวายนี่ก็น่าจะมีสายพันธุ์เดียวนะครับผมก็ไม่รู้ว่ามีกี่สายพันธุ์นะครับผมใครรู้ว่ามีกี่สายพันธุ์คอมเมนต์บอกด้วยนะครับผมโอเคตามกันมาครับและตอนนี้เราจะไปดูแปลงหน่อไม่ใช่แปลงหน่อไปดูหลุมหลบภัยกันครับทุกคนฝากตามมาครับ ตามมาครับนี่นะครับผม นี่ครับ นี่ครับ แปลงเพาะหน่อหวายนะครับผมนะทุกคนไป ผมก็จะเดินลัดเลาะตรงนี้เลยทุกคนนี่ครับลัดเลาะตรงพื้นที่ที่มีหญ้าขึ้นนะครับผมเป็นหญ้าวัชพืชที่ไม่มีพิษไม่มีภัยสามารถเดินเหยียบได้สบายนะครับผมทุกคนตามมาเลยครับตามมาเลยครับโอเคครับผมนี่นะครับ ตรงนี้ก็เป็นหญ้าจียอบหรือมายาลาทุกคนดูนี่ เวลาเราสัมผัสแบบนี้ทุกคนเห็นไหมครับนี่ครับ มันจะ หุบตัวลงนะครับ ทุกคนนี่ครับ มันก็จะหุบตัวลงแบบนี้นะครับผมเวลาโดนสัมผัสแต่น้ำก็มีความคมแต่คมน้อยกว่าไอ้หวายเมื่อกี้นะครับผมโอเคครับไปตามมาครับ หญ้าจียอบหรือภาษาไทยเรียกมายาราบนะครับผมทุกคนโอเคตามนะครับและตรงนี้นะครับผมก็พาทุกคนมาถึงบริเวณพื้นที่หลุมหลบภัยหมู่บ้านแม่สวยอูแห่งที่2นะครับผมนะครับตามมาดูกันใกล้ๆเลยครับทุกคนมาครับมาครับโอ้โห ตอนนี้แสงแดดแยงตามากนะผม ซึ่งหลุมหลบภัยตรงนี้นะครับผมจะอยู่บริเวณข้างทางก่อนเข้าหมู่บ้านแม่สวยอูนะครับผมถ้าขามาจะอยู่ฝั่งขวามือนะครับผมอยู่ในบริเวณพื้นที่ ศาลา ประดิษฐานของพระพุทธรูปหมู่บ้านแม่สวยอูนะครับผมนี่ครับตรงนี้เลยก็จะเป็นทางเข้านะครับผมลักษณะทางเข้าก็จะเป็นประตูสี่เหลี่ยมนะครับผมนี่ครับความสูงก็จะประมาณ180นะครับผมนี่นะครับประมาณ180นะครับผมถึง190นะครับผมตรงนี้นะครับผมนะก็มีประตูทางเข้านะครับผม พอเข้ามาเสร็จปุ๊บนะครับผมก็จะสัมผัสถึงได้ความเย็นนะครับผมตรงฝาผนังก็จะทำมาจากก้อนอิฐนะครับก้อนอิฐนะครับทุกคนนี่ครับหลุมหลบภัยตรงนี้นะครับผมสร้างมาเพื่อนะครับผมอย่างที่ผมเคยบอกนะครับผมเพื่อให้ชาวบ้านนะครับผมเวลาเกิดเหตุการณ์ภัยพิบัติสงครามฝั่งตรงข้ามนะครับผมเพราะอย่างที่ผมเคยบอกหมู่บ้านแม่เสอูเป็นหมู่บ้านที่อยู่ใกล้เขตชายแดนไทยพม่านะครับผมมักจะเกิดภัยพิบัติทางสงครามระหว่างทหารกะเหรี่ยงรัฐยากับทหารกองทัพพม่านะครับผมจะสู้รบกันนะครับผมทุกๆช่วง ประมาณปลายพฤษภานะครับผมถึงเมษานะครับผมจะเป็นช่วงที่ทหารกะเหรี่ยงรัฐยากับพม่าจะสู้รบยิงกันนะครับผมผมอยู่ตรงนี้ ฟังเสียงนะครับผม ถัดจากหน้าผาจะได้ยินเสียงปืนนะครับผมแล้วก็เสียงเฮลิคอปเตอร์บินล้ำแดนเข้ามานะครับผมก็เลยต้องจำเป็นมีหลุมหลบภัยเพื่อให้ชาวบ้านแม่สวยอูนะครับผมได้อพยพเข้ามาอยู่นะครับผมเข้ามาอยู่ในหลุมหลบภัยแห่งนี้นะครับผมซึ่งที่ผ่านมานะครับผมหลุมหลบภัยแห่งนี้ผมได้ทำการซักซ้อมแผนเผชิญเหตุเสมือนจริงเหมือนมีเหตุการณ์ในหมู่บ้านผมก็จะพาหมู่ชาวบ้านนะครับผมเข้ามาอยู่ณตรงนี้นะครับผมเพื่อความปลอดภัยนะครับผมนะครับนี่ก็จะเป็นภาพที่ผมเคยซักซ้อมแต่ตอนนั้นผมเป็นช่างภาพนะครับผมไม่มีโอกาสได้ถ่ายคลิปก็ให้ดูตามนี้นะครับผมนี่ก็จะเป็นภาพที่มีชาวบ้านแล้วก็เจ้าหน้าที่ทหารนำชาวบ้านนะครับผมมาอยู่ณที่แห่งนี้นะครับผมเพื่อป้องกันภัยสงครามนะครับผมจากการสู้รบจากฝ่ายตรงข้ามนะครับผมทุกคนเข้ามาใกล้ๆนะครับผมนี่ครับ ด้านบนก็จะเป็นซีเมนต์ประมาณนี้เลยนะครับผมนี่ครับ หลุมหลบภัยแห่งนี้ผมบอกเลยไม่ค่อยได้เห็นกันง่ายๆนะครับผม ตามฐานชายแดนแต่ละที่ก็จะมีความแตกต่างกันไปนะครับผมบางที่ก็เป็นแนวคูเลตนะครับผมแนวคูเลตแล้วก็มีหลุมยิงนะครับผมหลุมยิงเฉพาะอาวุธส่วนบุคคลไม่ว่าเป็นหลุมปืนกลหลุมปืนเล็กอะไรประมาณนี้นะครับผมส่วนตรงนี้จะเป็นหลุมหลบภัยโดยเฉพาะนะครับผมนี่ครับมีความหนาแน่นนะครับทุกคนสามารถป้องกันกระสุนได้นะครับผมตรงนี้นะครับผมนะแต่ขอภาวนาอย่าให้มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้จริงๆนะครับผม <laughs> ครับโอเคทุกคนนี่แต่ถ้าถึงวันนั้นมีเหตุการณ์จริงผมก็ต้องลุกขึ้นมาสู้นะครับผมแล้วก็ปกป้องชาวบ้านนะครับผมทุกคนนะมีใครมาสู้รบกับผมมาเคียงข้างผมไหมโอเคครับผมตรงนี้ก็อาจจะชำรุดหน่อยๆครับผมทุกคนตรงนี้นะครับ เดี๋ยว มีแผนนะครับผมจะทำการสร้างหลุมหลบภัยแห่งใหม่นะครับผมให้มาตรฐานและให้ดีกว่านี้ แล้วก็ให้สามารถบรรจุคนให้ได้มากกว่านี้นะครับ ทุกคนนะครับ อันนี้ทำไว้นานแล้วครับทำไว้นานนานก่อนที่ผมจะขึ้นมาอยู่ตรงนี้นะครับผมนานไม่นานทุกคนดูนี่ครับ ตรงนี้จะมีความแตกนะครับผมความเก่าของผนังครับผมรู้สึกว่ามันจะนูนๆนะครับผมเนื่องจากโดนดินข้างนอกนะครับผมกดทับนะครับผมนะครับ ก็มีความระแวงกันนะครับ นั่งหลุมหลบภัยดีๆนะครับผมแทนที่จะหลบภัยเอาไปเอามาโดนไอ้นี่นะครับนี่คือ แทนที่จะโดนกระสุนแต่เจ็บเพราะไอ้หลุมหลบภัยนะครับผม โอเคครับผมสำหรับหลุมหลบภัยก็มีแค่นี้นะครับผมขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับผมของผมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อให้ผมได้หลุดพ้นจากการปิดกั้นของ AI นะครับผมนะครับนะ ขอคนละ1แชร์นะครับผม 3,000 คนถ้าขอได้ถ้ายิ่งได้ยิ่งดีนะครับผมทุกคนนี่ครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมหลุมหลบภัยนะครับหลุมหลบภัยแห่งที่2บ้านแม่ส่วยอูนะครับผมนี่นะครับ โอเคครับผมไปออกมาครับนี่มาชมด้านนอกอีกทีครับทุกคนนี่ครับ นี่ครับ โอ้พระอาทิตย์แยงตานะครับผมเดี๋ยวผมยืนตรงนี้นี่ก็จะประมาณนี้ครับผมนี่ครับ หลุมหลบภัยบ้านแม่ส่วยอูนะครับผมนี่ครับ มีความคงทนอยู่นะครับสามารถบรรจุคนได้ประมาณ20คนได้อยู่ครับเต็มที่ครับ30ก็ยังได้ครับทุกคนนะ โอเคขอบคุณทุกคนอีกครั้งที่รับชมคลิปนี้นะครับผมขอบคุณครับ